วันนี้นะผมจะมาตอบอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตเลยนะครับว่าโดยปกติอย่างเวลาที่ลูกค้าถามเรานะครับว่าพี่จะต้องใช้เงินในการยิง ad เดือนละกี่บาทเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ไอเดียในมุมของผมดูนะครับผมโดยปกติแล้วนะครับผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะมีต้นทุนค่าการตลาดใส่เข้าไปในตัวสินค้าอยู่แล้วนะครับเช่นสินค้าตัวนี้หรือรถยนต์คันนี้พี่มีงบประมาณในการยิง ad โฆษณาให้เขาเนี่ยกี่บาทตัวนี้มันก็เป็น based on เบื้องต้นก่อนนะที่ผมเนี่ยใช้ในการบริหารจัดการเรื่อง ad โฆษณาให้กับลูกค้านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะมีการพูดคุยกับลูกค้านะว่าเอ๊ะลูกค้า base ของพี่เนี่ยอยู่ที่ไหนผมก็จะทำการลองปักใน area นั้นๆ จากนั้นเนี่ยผมก็จะมีตัวเลข population ในจุดๆนั้นมานะครับว่า population เขาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการพูดคุยกับผู้ประกอบการนะว่าเอางี้ได้ไหมพี่เดือนที่1เนี่ยผมขอ test แคมเปญเนี่ยสัก 3,000 บาทก่อนได้ไหม อย่างน้อยทำไมต้องเป็น 3,000 บาทนะครับผมตี budget ไว้ว่าถ้าเกิด 7-14 วันเนี่ยแล้วผมให้ AI นะครับใช้เงินทำงานวันละสัก 200กว่าบาท มันจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นตัวต้นทุน fact ของเขาเลยว่าต้นทุนคอนเทนต์ของเราตอนนี้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ per message หนึ่งอาจจะอยู่ประมาณสัก 60 บาท per message หนึ่งอยู่100กว่าบาททำไมต้องเป็นวันละ 200 กว่าบาทนะครับถ้าเราใส่ไปแค่วันละ100หรือวันละ 50 บาท บางทีต้นทุนที่มันวิ่งไปอาจจะไม่เห็นผลลัพธ์เลยก็ได้ ถ้าวันนี้เงินกินไปแล้ว 50 บาท แต่ไม่มีข้อความเข้าดังนั้นวันนี้เงินหมดคุณ test ข้อความไม่ได้คุณก็เลยไม่รู้เลยว่าต้นทุนเท่าไหร่ จากนั้นเมื่อผมได้ตัวเลขแคมเปญ Messenger ตัวนี้เข้ามา ผมก็จะคุยกับผู้ประกอบการต่อหลังจากที่ผมเนี่ยได้ต้นทุน per message มาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ conversion rate ของพี่อัตราการปิดการขายมันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ สมมุติว่าพี่บอกว่าต้องการยอดขายรถยนต์นะประมาณสัก 40 คันต่อเดือนนะครับ ตอนนี้ต้นทุน per message เป็นเท่านี้ เราได้ตัวเลข conversion rate เข้ามา เราก็พอที่จะคำนวณได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องยิง ad เท่าไหร่นะครับเพื่อให้ได้ lead customer ที่ทักเข้ามาหาเราเพื่อคำนวณจาก conversion rate ตัวนี้มาปิดการขายแล้วจะได้เท่ากับยอด 40 คัน นี่ก็เป็นกลยุทธ์ที่ผมใช้ในการบริหารจัดการยิง ad โฆษณาต่างๆครับถ้าเกิดวันนี้ธุรกิจของคุณนะครับอยากจะลองยิง ad โฆษณาแต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยิงแบบไหนจะต้องเริ่มยิงยังไงดี ผมจะบอกงี้ว่าจริง ๆ 3,000 บาท 2,000 บาท ก็สามารถยิง ad โฆษณาได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับที่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้านะครับพิษณุโลกอยู่ที่ชั้น3เนาะสามารถเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ ต้องบอกว่าปรึกษาฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับเข้ามานั่งเล่นมานั่งพูดคุยกันก่อนได้ หรือถ้าเกิดอยากให้เราเข้าไปทำการตลาดให้ก็สามารถทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปดูแลการตลาดให้กับคุณเองครับ